handa mayang ratana sutang hanwama seng Yani hakutani samagatani Bhumma niwa yani wa antarike Sabbe wakuta sumana bhavantu Atho pisaka bhasitang ตัสมาหิภูตานิสาเมธ თ สัมเมเมตังการรธรรมนุสิยาปัชายาเดวาจระโตจารันติเยปริงตัสมาหิเนรคธาอัปปมาตางยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวา สังเกสุวายังรัตนังปณิตังนัโนสัมังอธิตะทากเตนะเอแดนปิบุตรเทรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังบิรากังอมาตังปณิทังยาติชคาสักยาบุณี สมาัยตนนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิตเหดัมปิธรรมเมรตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมบุญเสนโทปริวันนายสุจริงสมาธิมานันตริกันยามาหู สมาธินาเตนสัมโมนวิชิติเทนะปิธรรมเมรุตานังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุกัลลาอัฏสตังปัสสัทาจะตาริเอตานิยุกานิโหติ तेन किया सु गता स शावका एते सुरिन्नानि महाफलानि सङ्घेऽर्तनं पनीतां एतेन सच्चेन सुवर्धिकोतु येषु पयुता मनसादर्हेण निकामिनो गौतमशासनं महे เตปติปัตาหามตังวิไกหะลทธามุธานิพุติงหุนชมาณาอิลามปิสังเขรตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุอยะกทิพดกิโลปะวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอัสัมปะกัมปิ yo tatupa mangsapuri sang vadami. yo, yo arya saccani aweja pasate idampi sanghera tanang panita etena saccena suwati ho tu ye arya saccani vibhava yante. ดัมพีรปัญเยนะสุเลสิตานิกินจาปิเตโหนติพุสัพปมาตานะเตภวังอัตถมมาริยันติเยดัมปิสังเขรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหวัสสัตสนสัมป ตายาสุธรรมาชิตาภวันติสกายดิธิวิจิกิจิตันจะเิลับบตังวาปิยาดิธิกินจิจะตุหาปาเยหิจวิปปมุตโตชาจาพิธานานิอภพโบกาตุมอิดามปิสังเขรัตนางปานิ tang ete na sate na suwati ho tu kinca piso kamang karo di papa kang kaye na waja yuda ceta sawa apa boso tasa pati canaya apa batadi tapa สังเคระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวานาปักุมเพยัทาพุสิตาเกอิมหานามาเสปะธรรมสมิงิมเหตัทูปะมังธรรมวรังอเดสยนิเนปานกามิงปรมังหิตายะ เอดังปิอุทธรตนะปานิทังเอเตนัสสัจเจนสุวัตถิโหตุวะโรวะรัญยูวะระโดวะราหะโรอนุตตรธรหมวรังอเดสเยเอดังปิอุทธรตนะปานิทังเอเตนัสสัจเจนสุวัติโหตุ ीनां पुराणां नवाङ्गम्भवान् विरतचित्तायतिके भवस्मि ते खिनाविरुणि झण्डा निपन्तिधीरायधायाम्पदीपो इतनां पनीतां एतेन सत्येन सुवाधि होतु ยานีทัพพุตานิสัมมาเกตานิภูมมานิวายานิว่อันตริเฆตตาคากตังเดวมนุสสปูจิตังบุตถังนัมัสสัมมาสุวัติหัวตัวยานีทัพพุตานิสัมมาเกตานิภูมมานิวายานิว่อันตริเฆ ตาทากตังเดวมนุสปูชิตังธรรมนามาสสามสุวัติโหตุญานิตัพุตตานิสัมมากตานิภุมมานิวายานิวันตริเคตาทากตังเดวมนุสปูชิตัง สังฆังนามัสสะมัสสวัตถิโหตุ